4 ราศีปัญหาที่คลุมเครือจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น เรามาฟังทำนายดวงชะตาทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหม ยิ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับปัญหาทุกอย่างที่คลุมเครือและมีปัญหา มันจะเริ่มคลี่คลายมากยิ่งขึ้น และมีทางสว่างให้กับคุณนะครับทั้ง 4 ราศีนี้ครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีเมษครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีกรกฎครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีมีนครับและลำดับที่4นะครับคือชาวราศีตุลครับต้องบอกเลยว่าทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้เองเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยปัญหาในเรื่องของการเงินก็ดี ปัญหาในเรื่องของความรักก็ดีนะครับปัญหาในเรื่องของการงานก็ดีจะคลี่คลายและเห็นทางออกมากยิ่งขึ้นมาจัดลำดับกันครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีเมษนะครับต้องบอกเลยว่าชาวเมษเองเนี่ยจะพบทางที่ชัดเจนสำหรับชีวิตครับกล้าที่จะเผชิญหน้าเพื่อไปต่อกับเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อไปต่อกับเรื่องงานครับละทิ้งปัญหาและเดินหน้าต่อครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีกรกฎครับต้องบอกเลยว่าชาวกรกฎเองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักมีเรื่องของอารมณ์เนี่ยเข้ามาเป็นผลพวงคุณจะใจเย็นมากยิ่งขึ้นครับนะครับรู้จักสงบใจ รู้จักเบากับเรื่องของความคิดนะครับหรือว่ารู้จักเบากับเรื่องของความรู้สึกนะครับเลยทำให้ตัวคุณเองปรับตัวอยู่ได้กับทุกสถานะปัญหาจะคลี่คลายลงครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีมีน ต้องบอกเลยว่าชาวมีนเองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่รักลึกซึ้งมากๆนะครับคือเป็นคนรักใครแล้วรักจริงนะครับคุณเองอาจจะเบากับเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับปล่อยให้ทางความรักเองเนี่ยมันนำทางชีวิตไปเรื่อยๆ แบบนั้นนะครับไม่คาดหวังเท่ากับไม่เจ็บครับลำดับที่4นะครับคือชาวราศีตุลต้องบอกเลยว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยยุติบทบาทความจริงจังครับมีเกณฑ์สำหรับการพักความสัมพันธ์ หรือว่าจบกับบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับเพราะมีประตูบานใหม่รอคุณอยู่เสมอ ทั้ง 4 กลุ่มธาตุและ 4 ดาวราศีนี้เองเนี่ยอะไรที่คลุมเครือจะชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ